พระห้อยคอตอนเช้าก่อนออกจากบ้านก็ยกมือสาธุนึกตั้งนะโมสามจบ แล้วก็นึกด้วยความเคารพ ว่าต้องการผลอะไรวันนี้ พอตื่นขึ้นเช้าก็ยกมือก็อาราธนาเสียก่อนตั้งใจไงก็ตามใจค้าขายให้มีเมตตามหานิยมแล้วก็ว่าไปเถอะ ทุกอย่างบารมีพระเจ้าย่อมช่วยได้ถ้าไม่เคยนิสัย ถ้าทำอย่างนี้ทุกวันทุกคนมีพุทธานุสติประจำใจเสมอ ถ้าเวลาจะตายลงไปปั๊บ ภาพพระจะปรากฏเบื้องหน้า อันดับแรกจิตอาจจะเห็นพระที่คอก่อนทั้งท่านที่หลับตาแงนแงนหน้าอยู่ไม่มองเห็นเหตุให้เห็นภาพพระที่คอ ต่อไปพระก็จะกลายเป็นพระสงฆ์ หรือเป็นพระพุทธก่อนก็ได้ แล้วกลายเป็นพระสงฆ์ในไม่ช้าถ้าเราตายในขณะนั้น อารมณ์เราอย่างต่ำเราก็ไปสวรรค์ เอาแค่อย่างต่ำก่อน ในเมื่อไปถึงสวรรค์อาศัยที่กำลังใจของเราตั้งใจไว้เพื่อนิพพานในสมัยที่เป็นมนุษย์ ก็จะต้องไปต่อบุญบารมีที่นั่นเป็นของไม่ยาก